ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ ทางช่องเราก็จะนำเรื่องราวของวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลัง ที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะต้องจัดส่งน้องกุมารทองจินดามณีรุ่นหนึ่ง ของหลวงปู่แผ้วแห่งวัดกำแพงแสน จะต้องจัดส่งไปให้กับผู้ที่มีอุปการะคุณนะคะ เพราะว่าในเว็บไซต์เรานะคะ องค์นี้องค์สุดท้ายแล้วค่ะ ตอนที่บูชามาเนี่ยบูชามาทั้งหมดสามองค์ค่ะ ตอนแรกคือตั้งใจจะไปบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วนะคะที่วัดกำแพงแสน ซึ่งวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อแล้วแบบว่าลูกศิษย์ลูกหาต้องการมากทวินหามากเลยก็คือพระใบขี้เหล็กนะคะของหลวงปู่แผ้ว ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่อยากได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยดั้งด้นค่ะ ไปกราบท่านถึงวัดกำแพงแสนนะคะ แล้วก็ได้ใบขี้เหล็กมาด้วยนะคะ ของหลวงปู่แผ้ว รวมถึงได้ต่อเงินต่อทอง ได้ตะกรุดลูกปืน และน้องกุมารจินดามณีรุ่นหนึ่ง ติดไม้ติดมือมาด้วย ซึ่งตอนนั้นนะที่วัดเนี่ยมีแค่สามองค์สุดท้ายนะคะ ก็เลยบูชามาทั้งหมดสามองค์เลยนะคะ แล้วก็นำมา ขึ้นที่เว็บไซต์ด้วยค่ะ ซึ่งองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายละ ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้กับทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้จัดส่งไปด้วยค่ะ สำหรับน้องกุมารทององค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อดินเผา น่ารักมากเลย นะคะ แล้วก็ใต้ฐานก็จะอุดผงแบบนี้ค่ะ จะอุดผงใต้ฐานแบบนี้ทุกองค์เลยนะคะ ทั้งสามองค์เหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐาน ด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเขียนคำว่ากุมารทองจินดามณีรุ่นหนึ่ง จะสังเกตว่านะคะ ถ้าเป็นเซียนพระนะคะ ที่เคยพูดคุย ได้เคยพูดคุยกับเซียนพระนะคะ ท่านบอกว่าถ้าเป็นอะไรที่เป็นรุ่นหนึ่ง รุ่นแรกนะคะ ของพระเกจิท่านใดก็ตามนะคะ เขาบอกว่าย่อมขลังเสมอ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งที่เกจิอาจารย์ตั้งใจจัดสร้างมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาไปแล้ว บังเกิดผลประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละท่านนะคะ แต่โดยส่วนตัวก็เชื่อเหมือนกันนะ <laughs> นะ โดยส่วนตัวก็เชื่อเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมีสลักค่ะ หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะคะ วัดกำแพงแสน แต่บอกว่าองค์นี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการพิมพ์เอาว่าจะสร้างปีไหนนะคะ หรือว่าจะมีเลขหมายเลขกำกับนะคะ ก็ไม่มีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าณเวลานั้น การที่จะ ลงลงบล็อกลงพิมพ์ในเนื้อที่เป็นเขาเรียกอะไรอะเนื้อดินเผาอาจจะยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็องค์นี้เนี่ยบูชามานานแล้วนะคะ เพราะว่าไปกราบหลวงปู่หลวงปู่แผ้วนี่น่าจะสักประมาณปีห้าห้านะคะ ก็ หลังน้ำท่วมนิดหน่อยนะคะ ก็เลยได้องค์นี้มาด้วย แต่ว่าช่วงนี้จะไม่ได้ไปนครปฐมเลยนะคะ ตั้งแต่โควิดมานี่ก็เกือบสองปีแล้วค่ะ ไม่ออกเดินทางต่างจังหวัดเลยค่ะ ถ้าไปนครปฐมนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ ที่จะไปกราบนะคะ เกจิอาจารย์นะคะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ ที่ยังไม่ละสังขารนะ ก็หนึ่งในนั้นก็หลวงปู่แผ้วค่ะนะคะ แล้วก็ จะต้องไปวัดสามงามนะคะ ไปกราบหลวงปู่แย้ม ตอนนั้นที่ไปเนี่ยหลวงปู่แย้มยังไม่มรณภาพนะคะ แต่ตอนนี้ท่านมรณภาพแล้ว ที่วัดสามงามนะคะ แล้วก็หลวงพ่อพูนนะคะ ตอนนี้ก็ไปกราบสังขารหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะคะ แล้วก็มีกุมารทองสมบัติด้วย ใกล้ๆวัดไผ่ล้อมก็จะมีวัดห้วยจระเข้ ที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ ที่วัดห้วยจระเข้ วัดตะก้องพลาดไม่ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็รวมถึงวัดศรีสะทองสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่ เขาเรียกว่า รู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกปีชงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปกราบไหว้พระราหูนะคะ แก้ปีชงแก้ดวงตกให้พลิกดวงชะตานะคะ ที่วัดศรีสะทองกัน และพลาดไม่ได้อีกวัดหนึ่งนะ เอ๊ะ วันนี้เหมือนนำเที่ยวนครปฐมไปด้วยเลยนะคะ สำหรับหลายๆท่านนะคะ มีท่านไหนที่เป็นชาวนครปฐมไหมคะ ก็จะบอกว่าถ้าไปนครปฐมนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่พระปฐมเจดีย์นะคะ ยิ่งช่วงเย็นๆด้วยนะคะ โอ้ กราบพระปฐมเจดีย์เสร็จแล้วเนาะ ไปทานหอยทอดต่อ <laughs> นะ หอยทอดโต้รุ่งนะคะ ที่พระปฐมเจดีย์นะ อร่อยมาก มีอยู่เจ้าหนึ่งนะตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้านี้คิวยาวนะคะ ก็เคยไปลองต่อคิวเขาเหมือนกันนะคะ เป็นชั่วโมง แล้วก็ได้ทานนะคะ แต่อร่อยจริงๆอะ confirm ความอร่อยค่ะ อร่อยมาก แล้วมีครั้งหนึ่งค่ะที่ไปนะคะ ปรากฏว่ารอไม่ไหว ก็เลยไปทานเจ้าอื่น ลองทานเจ้าอื่นบ้าง เอ๊ะ รสชาติจะเหมือนกันไหม แตกต่างกันหรือเปล่า อะไรเงี้ย หุย กระซิบเบาๆเลยว่า แตกต่าง <laughs> ทำไมไม่รู้ว่า เออ แตกต่างจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า จานหรือว่าอาหารที่อยู่ในจานด้วยนะคะ นี่แหละ เขาถึงบอกว่าอยากทานของอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะ เจ้านี้เนี่ยตามนั้นเลยค่ะ สำหรับหอยทอดเจ้านี้นะคะ แต่จำชื่อเจ้าไม่ได้ค่ะ ท่านไหน ท่านไหนจำได้ก็คอมเมนต์มานิดนึงนะคะ ว่าชื่อ ชื่อร้านอะไรนะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดไม่รู้ว่าร้านเปิดหรือเปล่านะคะ เพราะไม่ได้ไปนครปฐมเลย อันนี้ก็เมาท์มอยไปนะคะ เรื่องที่จังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็ให้ชมน้องกุมารทองไปด้วย นะคะ น้องกุมารทองบอกเริ่มหิวแล้ว <laughs> อย่า อย่าให้พูดเรื่องกินนะคะ อย่าให้พูดเรื่องของกินนะ นี่ค่ะ ก็จะรีบจัดส่งไปให้นะคะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะรีบจัดส่งให้เลยนะคะ สำหรับน้องกุมารทองนะ กุมารทองจินดามณีรุ่นหนึ่งของหลวงปู่แผ้ว ณ เวลานั้นท่านจำพรรษาที่วัดกำแพงแสนค่ะ ก็เลยออกที่วัดกำแพงแสนนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ให้ชมความน่ารักของน้องเขาประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วย รวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ เพราะว่าเราจะทยอยทยอยนำคลิปขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับการรับชมคลิปนะคะ ของพระเครื่อง เครื่องรางของขลังที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura dot com ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ